สวัสดี ไปอินเดีย ไปเมืองจีน ไปอินเดีย ลดสิบเอ็ดขีด น้ำหนัก ไปเมืองจีนเพิ่มสี่ขีด <laughs> ทีนี้ พวก พวกคนจีนเนี่ย เขาสงสัย คือคนจีนจะใกล้ชิดกว่าคนแขก เขาก็มาถาม หลวงพ่ออายุเท่าไหร่ บอกว่าเก้าสิบห้า เก้าสิบห้าทำไมมาไหว อ้าวก็เหาะมาเด้ โอ้เหาะได้เหรอหลวงพ่อโอ้เหาะได้โยมก็เหาะได้เหมือนกัน ทีนี้เวลานี้ หลวงพ่อก็มีโปรแกรม คือการสร้างวัดใหม่ ก็ต้องการจะให้ เป็นที่ปฏิบัติเขาเรียกว่าศูนย์ปฏิบัติธรรม ศูนย์ปฏิบัติธรรมให้ชื่อว่าสุขาภิญญา <coughs> ก็ หลวงพ่อก็ประกาศว่าใครจะมาชุบ หมายความว่าหลวงพ่อเองก็จะชุบตัวเองแล้ว แล้ว เหมือนกับว่าพระรามชุบศรอย่างนั้นน่ะ ทำให้ ศรเนี่ยหรือทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะว่าใช้งานมานานแล้ว มาอยู่ที่นี่ห้าสิบปี ทั้งเทศทั้งทำอะไรทุกอย่าง ก็เลยมาคิดได้ว่า เราเคยเป็นพระวัดป่า แล้วก็ได้ชุบตัว มาตั้งแต่ยังอายุยังน้อย ก็ได้ผลประโยชน์มา ตามลำดับ ทีนี้ ไม่ว่าอะไรเมื่อใช้งานแล้ว มันก็จะต้องมีการชำรุด เมื่อมีการชำรุดแล้วเราต้องการอยากจะ ใช้งานต่อไปเราก็ต้องซ่อม มันชำรุดตรงไหนก็ซ่อมตรงนั้น แทนที่จะอยู่ได้ ห้าสิบปีแปดสิบปีเก้าสิบปีมันก็อยู่ได้เป็นร้อย เพราะว่าซ่อม ทีนี้ถ้าไม่ซ่อม มันก็อยู่ไม่ได้ มันก็ทะลุมันก็ทะลุรั่วเรื่อยไปมันก็แตกกระจายไป เพราะฉะนั้น เวลาที่ เขาจะซ่อมนี่มันมีซ่อมเล็กซ่อมใหญ่ อย่างรถเรา มันใช้มันนานนักเนี่ยก็ต้องเข้าโรงซ่อม ทีนี้ ทางจิตใจก็เช่นเดียวกัน เราใช้มากทั้งเทศทั้งบริหารทั้ง ใช้ทุกอย่าง เราก็จะต้องมีการซ่อมแซม ทีนี้ไอ้ความชำรุดทรุดโทรมเนี่ย ในทางด้านจิตใจเนี่ยมันก็ต่างกันกับการชำรุดทรุดโทรมทางร่างกาย ทางร่างกายนี่เขามีหมอ มีหมอจะเป็นโรคอะไรเป็นโรค ลำไส้ เป็นโรคปอดเป็นโรคมะเร็ง เป็นโรคคุดทะลาดเป็นโรคอะไรก็หมอเขาก็มีประจำ ประจำโรคแล้วเขาก็รักษาโรคต่างๆนั้นหายไปได้ ทีนี้ทางด้านจิตใจเนี่ย มันก็เป็นโรค ทางโรคด้านจิตใจเนี่ยมัน มองไม่เห็น แต่ว่ามันก็เกิดขึ้น โยมลองสังเกตดูว่าโรคทางใจนี่มันเกิดขึ้นตอนไหน ลองสังเกตตัวเองก็ได้ บางที ลูกของเรามันทำเกเรเนี่ย เราก็ไม่รู้จะเอาไปทิ้งไหน เราก็จะเอามันก็ดื้อ มันก็จำเป็นต้องเอ่อ นั่นเขาเรียกว่าโรคทางใจ เกิดขึ้นนะเราก็โมโหฉุนเฉียวขึ้น แล้วเรารู้สึกว่าเราโมโหเราเราเกิดโรคแล้ว ไอ้โรคโมโหเนี่ย แล้วก็โรคเศร้าใจ แล้วก็โรคหงุดหงิด แล้วก็ แล้วก็โรคประสาท อะไรต่างๆอย่างเนี้ยมันทำให้จิตใจของเราฝ่อ แล้วก็ ตัดทอนอายุ แทนที่จะอยู่สักเจ็ดแปดสิบห้าหกสิบก็ตายแล้ว อย่างนี้เพราะว่าโรคทางใจ บอกว่าคนเราเนี่ยถ้าหากว่าโรคเศร้า มีมากมันจะตัดทอนอายุไปครั้งละห้าปี แทนที่เราจะเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบก็ตายแล้วอย่างนี้เป็นต้น อันนี้คือโรคทางใจ อย่างนี้ หลวงพ่อเองก็ พยายามที่จะแนะนำญาติโยมทั้งหลาย ให้รักษาโรคทางใจก็คือความอดทน ก็คือความเพียร ก็คือความมนะบากบั่น ต่อสู้อด อดกลั้น คำว่าอดกลั้นนั้นไม่ใช่ว่าอดแล้วก็จะไป ทำให้จิตใจ ของเราเนี่ยมันหนัก เราอดแบบที่ว่าเรามีสมาธิ เมื่อเราอดแบบมีสมาธินี่มันจะไม่เป็นของหนักมันจะเบา ตัวของเราก็เบา เพราะอะไรเพราะว่า โรคทางใจเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอารมณ์ อารมณ์เป็นตัวแปรที่จะทำให้เกิดโรคทางใจขึ้น อย่างนี้โรคทางใจนี่มันไม่เลือกคน คนมีเงินก็เป็นโรคทางใจคนจนก็เป็นโรคทางใจ คนธรรมดาก็เป็นโรคทางใจเป็นได้ทั้งนั้น คนมียศถาบรรดาศักดิ์ก็เป็น คนที่ไม่มียศอะไรก็เป็น มันเป็นกัน เพราะฉะนั้นธรรมะคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้าก็จึงใช้คำว่าอุเบกขา อุเบกขาเนี่ย เราก็วางเฉย แต่ทีนี้เอาเข้าจริงๆมันวางไม่ค่อยได้ เออมันมันเอาจริงมันก็วางไม่ค่อยได้เมื่อวางไม่ได้ มันก็ต้องแบก เมื่อแบกมันก็เป็นภาระมันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความหนักหน่วง อย่างนี้ เพราะฉะนั้น ในวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ย เราควรจะรักษาตัวเราสักห้านาที หรือวันหนึ่งวันหนึ่งเราควรจะรักษาตัวเราสักสิบห้านาที อะไรก็สุดแล้วแต่แต่ขอให้ได้รักษา ถ้ารักษาไปทุกวันทุกวันแล้วเนี่ย ไอ้โรคเนี่ยมันจะหลุดไปเอง มันจะหายไปเอง โดยเราไม่ต้องไปกินยา แก้ประสาทวาลุ่งวาเลียมอะไรต่างๆมันต้องไปกินมัน แล้วมันก็จะลดระดับ เป็นอัตโนมัติ แต่ทีนี้ถ้าหากว่าเราไม่มีการรักษาตัวเลย มันมาเท่าไหร่ คือหมายความว่าโกรธเท่านี้ยังไม่พอ เออบอกว่าฉันโกรธเท่านี้มันยังน้อยไปต้องโกรธให้มันมาก มันถึงจะสมใจ ไอ้คนนี้มันว่าเราเราจะต้องว่ามันให้มากกว่ามันว่าเรา อย่างนี้เขาเรียกว่า เมื่อ เราจะดับไฟแต่ว่าเราเอาน้ำมันไปราด มันก็เลยยิ่งลุกใหญ่มันไม่เป็นการดับไฟ นี่ในใจของเราเนี่ย ที่มันจะร้อนหรือมันจะเย็น หรือมันจะวุ่นวาย จะเป็นโรคอะไรต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นไปจากใจของเราใจของเราเป็นตัวประ เพราะว่าใจของเราเป็นตัวรับ หมายความว่าเป็นตัวรับอารมณ์ อารมณ์มีเท่าไหร่เท่าไหร่นี่ใจรับหมด จะว่านู่นนิดมันจะว่านี่หน่อยก็แล้วจำได้ด้วย คนหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยมันเคยว่าเราไอ้คนนี้มันชื่อว่าอย่างเงี้ยมันเคยว่าเรา แล้วก็จำได้ด้วย นั่นแหละเขาเรียกว่ามันเป็นอุปทาน พอมันเป็นอุปทานมาเกิดขึ้นมาจากอารมณ์มันนั้นแล้ว มันก็ พยายามที่จะ ทำให้เกิดความเศร้าใจ เกิดความหงุดหงิดอะไรต่างๆเหล่านี้ ทีนี้ถ้าหากว่าเรามีวิชา มีความรู้ในทางด้านสมาธิ เราก็ทำซะ ทำเอาไว้ เรากักตุนพลังจิตเอาไว้ทำเอาไว้ เราไม่มีเวลาก็เอาซะห้านาทีอย่างต่ำที่สุด ต่อจากนั้นถ้าจะเอามากกว่านั้นเอาสักสิบนาทีต่อจากสิบก็เป็นสิบห้านาที เอ่ออย่างนี้ก็ มันก็จะเป็นยารักษา ยารักษาในทางใจเนี่ย ถือว่า เราไม่ต้องลงทุนอะไรเลย ไม่ต้องเอาเงินไปซื้อไม่ต้องไปให้หมอดูแล เราทำของเราเองได้ เพราะว่ามันเป็นของไม่ยาก นึกพุทโธพุทโธพุทโธสักห้านาทีเท่านี้มันก็จะเป็นของยากที่ไหน แต่ว่านั่นแหละก็คือ เออสิ่งที่มันมีประโยชน์ต่อเราอย่างมาก เราไม่จำเป็นต้องนึกให้ใครได้ยิน เราไม่ต้องจำเป็นต้องพูดให้ใครได้ยิน เราไม่จำเป็นที่จะต้องทำให้คนอื่นเห็นเรา เราจะอยู่ในห้องน้ำก็ได้เราจะอยู่ในห้องนอนก็ได้ เราจะอยู่ในมุมไหนก็ได้ เราทำของเราสักพักหนึ่ง แล้ว อันนั้นมันก็จะคุ้มไปได้ตลอดวัน นอกจากคุ้มตลอดวันแล้วเนี่ยมันยังคุ้มไปไปนาน เนื่องจากว่า วันอาทิตย์เราทำ จันทร์เราทำอังคารเราทำ พุธเราหยุด พฤหัสเราทำศุกร์เราทำเสาร์เราทำวันอาทิตย์หนึ่งก็ หยุดให้ครั้งหนึ่งก็ได้สองครั้งก็ได้ แล้วแต่ทีนี้ ให้คิดว่าอาทิตย์หนึ่งเราต้องเอาไม่ต่ำกว่าสี่ห้าวัน อย่างเนี้ย เราเอ่อทำอย่างนี้แต่ว่าประโยชน์มันเกิดขึ้นมหาศาล หลวงพ่อเคยไปอยู่กับหลวงปู่มั่นท่านบอกว่าแกเนี่ย รักษาโรคทางใจเป็นไหม เราก็ต้องยอมรับบอกท่านบอกว่ารักษาไม่เป็น รักษาไม่เป็นนี่แกโง่มาจากไหนกันนี่แกรักษาไม่เป็น ท่านก็ดูเอา แต่ทีนี้ท่านดูเอาเนี่ยก็หมายความว่าท่านเตือนสติ ว่าเราเนี่ยมันจำเป็น ทีนี้ ในที่สุดหาเวลาไม่ได้จะเอาเวลาไหนดี หลวงพ่อก็เลยเอาเวลาบิณฑบาต บิณฑบาตเราตั้งพุทโธไปแล้วก็จนกระทั่งกลับบิณฑบาตแต่ละวันแต่ละวัน มันก็ได้สติคืนมาอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้พอได้สติขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะรู้ตัวเราเองว่าตัวเราเบาแล้วก็ ใครพูดอะไรอย่างเนี้ยแทนที่เราจะโมโหมันก็ไม่โมโห เอ่อเพราะว่ามันเรามีสติ มันมีสติแล้วก็มีสมาธิ อย่างนี้ เพราะว่ารักษาโรคทางใจ ทีนี้การที่ เอ่อเรารักษาโรคทางใจเนี่ย เราก็จะไม่รู้ว่าเราเป็นโรคทางใจอะไรต่างๆก็ไม่รู้แต่รู้หรือไม่รู้แต่เราก็ต้องทำ เราทำเพื่อ ป้องกันถ้าหากว่า มันมันมีอยู่โรคมันมีอยู่มันก็จะหายไป ทีนี้ถ้าโรคไม่มีมันก็ป้องกันไม่ให้มันเข้ามา มันดีทั้งสองอย่าง ทั้งแก้โรคทั้งป้องกัน จะเกิดขึ้น ถ้าหากว่าเราทำได้ ทีนี้ เรามาถามตัวเองว่าไอ้ทำวันละห้านาทีเนี่ย มันจะยากเย็นเข็ญใจแค่ไหน เราคิดว่ามันไม่น่าจะยากเย็นอะไรมากมายนักเพราะเป็นสิ่งที่ ทำได้ง่ายๆ แต่ว่าต้องเข้าใจว่าที่ทำสิ่งได้ง่ายทำได้ง่ายๆเนี่ยแต่ผลมันเกิดขึ้นมาก เรียกว่าผลเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมันจะรวมตัวกัน วันนี้ได้ห้าพรุ่งนี้ได้ห้าต่อไปได้ห้า หลายห้าเข้ามันก็รวมเป็นร้อยเป็นพัน อย่างเนี้ย นี่คือ วิชาการที่ เอ่อ เราควรจะต้องเข้าใจว่า เราจะบริหารชีวิตของเรายังไง เพราะว่าชีวิตที่เราได้มาเนี่ยมันเป็นชีวิตที่มีค่าที่สุด เรียกว่าเป็นชีวิตที่หาค่าไม่ได้ เพราะฉะนั้น ในสิ่งที่หาค่าไม่ได้เนี่ย เราจะไปปล่อยปละละเลยโดยที่ เราไม่หาหนทางแก้ไข เรียกว่าปล่อยเลยตามเลยถ้าปล่อยเลยตามเลยมันก็เลยเถิดไป แล้วก็เป็นโรค อย่างที่เกินกว่าการที่จะเยียวยาได้ ที่ว่าเกินกว่าการที่จะเยียวยาได้นั่นนะเพราะว่ามันสร้างจุดดำให้กับเรา พอมันสร้างจุดดำได้แล้วความพยาบาทความอาฆาตความจองเวรความอะไรต่างๆมันจะเพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆ เเพราะฉะนั้น ทางที่ดีก็คือว่า เอ่อเราทำซะ มันไม่ยากอะไรเราก็ทำซะ แล้วมันก็จะปลดเปลื้องไปเป็นอัตโนมัติ ถ้าวันดีคืนดีเรามีเวลาเราก็ทำเป็นชั่วโมงก็ย่อมได้ หลวงพ่อมาคิดว่า ตัวหลวงพ่อเองก็ เป็นโรคไม่ใช่ไม่เป็นเป็นเหมือนกัน ญาติโยมทั้งหลายก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อก็เป็น อย่างเนี้ย หลวงพ่อก็เลยตั้งว่าเอาละครั้งนี้เราจะต้องยอมเสียสละ หลวงพ่อก็จะ ฉันหนเดียวแล้วก็ฉันในบาตรแล้วก็เดินจงกรมแล้วก็ อธิบายธรรมะแล้วก็ เลิกคิดภายนอก หลวงพ่อก็ตั้งโปรแกรมไว้ว่าถ้าใครจะไปพบให้นิดหน่อย หกโมงเช้าถึงแปดโมงเนี่ย ไปใส่บาตรกันได้ แต่เลยแปดโมงไปแล้วไปไม่ได้แล้วใครเข้าไปไม่ได้แล้วไม่ให้เข้าแล้ว เออแล้วเราจะจะจะชุบตัวเลยทีนี้จะต้องทำให้ เอ่อชุบตัวเราด้วยแล้วก็ชุบตัวลูกศิษย์ด้วยอย่างเนี้ย พอตอนบ่ายใครจะไปก็ เอ่อเพื่อจะถวายน้ำปานะบ้างอะไรบ้างให้เวลาสี่โมงถึงหกโมงเย็น แล้วก็เข้าไปได้ นอกนั้นเข้าไปไม่ได้ แล้ว เข้าไปไม่ได้หลวงพ่อก็ต้อง อธิบายเนี่ย อธิบายวันละ สี่ครั้ง สี่ครั้งหรือสองครั้งอะไรสี่ อธิบายคนเดียวนั่งนั่งพูดเพื่อที่จะให้รู้ว่า ไอ้ตรงไหนมันมีนิคหิต เราสามารถแก้ไขได้เพราะว่า โรคทางใจเนี่ย มันไม่เหมือนโรคทางกาย โรคทางใจเนี่ยมันแก้ไขได้ ทุกทุกประการมันจะโรคอะไรก็แล้วแต่ มันจะแก้ไขได้ทุกประการเพราะว่าธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า มีไว้เพื่อแก้โรค ที่ มันทำให้พวกเราต้อง เอ่อมีอาการที่ไม่ดี อาการไม่ดีเนี่ยเขาเรียกว่า เอ่อจิตที่มันเศร้าหมอง ความเศร้าหมองนี่ ถึงเรียกว่า กิเลสคือความเศร้าหมอง อันเนี้ย ทีนี้ ถ้าหากว่า หลวงพ่อได้จัดโปรแกรมขึ้นมาทำ ครั้งนี้ เอาเอาแค่เบาๆเขาเรียกว่าครั้งแรกเอาแค่เบาๆสี่สิบเก้าวัน สี่สิบเก้าวันเนี่ย ต้อง มี การทำที่เคร่งครัดขึ้น แต่ก็ ยังดี ว่าหลวงพ่อประกาศว่าใครอยากจะมาชุบตัว เพื่อที่จะให้ เราเนี่ยมีความผ่องใสขึ้น ใครมาสมัครซะ ก็ปรากฏว่ามีพระมาสมัครด้วยร้อยหกสิบองค์ ร้อยหกสิบองค์นี่ก็จะนอนดินบ้างนอนกุฏิบ้างแล้วก็ จะต้อง ปฏิบัติตามที่กำหนดเอาไว้ให้ ว่า สี่สิบเก้าวันเนี่ยทำไมถึงทำสี่สิบเก้าวันสี่สิบเก้าวันเนี่ยมันคือเจ็ดสัปดาห์ สัปดาห์ละเจ็ดวันเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดเจ็ดห้าสามสิบห้าเจ็ดหกสี่สิบสองเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าสี่สิบเก้าวัน แล้วก็เป็นวันที่ พระพุทธเจ้าหลังจากที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้ว พระองค์ได้เสวยวิมุตติสุขเจ็ดสิบเก้าวันนี้ไม่ฉันเลย แล้วก็ เสวยวิมุตติสุข เสวยวิมุตติสุขก็คือเข้าฌาน อยู่ในความสุขในฌาน นั่นก็อยู่ ในฌานและในญาณคำว่าวิมุตติก็คือจิตของท่านได้หลุดพ้นแล้ว ก็ได้เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว หลังจากนั้นพระองค์ก็เสวยวิมุตติสุขสี่สิบเก้าวัน หลวงพ่อก็เลยถือเอานิมิตว่าสี่สิบเก้าวันเป็นวันที่เราชุบ เอ่อ เราชุบเราชำระ หลวงพ่อคิดว่าจะได้ประโยชน์อันยิ่งใหญ่ต่อ รายการนี้รายการนี้เขาเรียกว่าหลักสูตร คุรุสาสมาธิ โยมทำไม่ได้ทำได้แต่พระ ทำไมถึงโยมทำไม่ได้เพราะโยมมีงานเยอะ มีดังที่นี่หลักสูตร คุรุสาสมาธิเนี่ย เขาจะต้องทำหมดวัน เช้าก็เข้าเก้าโมง เก้าโมงเช้าไปเลิกเอาบ่ายสามโมง บ่ายสามโมงเลิกก็ไม่ไม่เลิกจริงฮะต้องจับต้องกวาด กวาดกวาดวัด ทุกองค์ก็กวาดหลวงพ่อก็ต้องกวาดเหมือนกัน กวาดน่ากวาดเพื่อที่จะได้กวาดกิเลสในใจผงธุลีต่างๆไอ้กวาดนี่กวาดวัดนี่ก็พอเป็นพิธี แต่ว่ากวาดใจนั่นนะมันมันเป็น สิ่งที่ แสดงออกว่าทางนอกเนี่ยเรากวาดแต่แล้วในขณะเดียวเราก็กวาด สิ่งที่มันค้างคาอยู่ในใจนี้ให้มัน ผ่องใสบริสุทธิ์ขึ้น ดังนั้น การทำเนี่ย ถ้าหากว่าหลวงพ่อสอน ให้พระทำแล้วหลวงพ่อไม่ทำ มันก็ไม่ขลัง ถ้าหลวงพ่อทำด้วยแล้วก็พระก็ทำด้วย คนที่ไปมามา อบรม มันก็ขลังขึ้น แม้ว่า แม้อย่างไรก็ตาม ตัวของหลวงพ่อธุลีอะไรต่างๆมันก็ต้องมีเป็นธรรมดา เพราะอะไรเพราะว่า ห้าสิบปีของการอยู่ที่นี่ มีแต่การมีแต่งานเรายังไม่ได้หาเวลาพัก คราวนี้ได้โอกาสได้โอกาสพักแล้ว ตอนเช้าก็เจอโยมตอนบิณฑบาต ตอนเย็นก็ ไม่ต้องเจอ เพราะว่า น้ำปานะอะไรต่างๆก็คงจะมี คนบริการให้ อย่างนี้ เมื่อเรา ทำอย่างนี้แล้วเราก็สร้างความดีอย่างนี้แล้ว ความดีนี่มันก็กลายเป็นพระ โยมก็กลายเป็นคนดีพระก็กลายเป็นคนดี เพราะอะไรเพราะว่า เราได้ เราทำอย่างนี้เนี่ย เพื่อที่จะขัดเกลาจิตใจอีกทีหนึ่ง อย่างเดินจงกรมอย่างเงี้ยหรืออย่างนั่งสมาธิอย่างเนี้ยหรืออย่างฟังโอวาทอย่างเนี้ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องการขัดเกลา เป็นเรื่องการขัดเกลา ทีนี้ญาติโยมนี่ก็ ต้องสนับสนุน ถ้าญาติโยมไม่สนับสนุนจะไปเอาอะไรฉัน ฉันลมก็ไม่ได้ ต้อง โยมสนับสนุน โยมสนับสนุนก็ ไม่ต้อง ไม่ต้องสนับสนุนอะไรมากเพียงแค่ใส่บาตรก็ใช้ได้แล้ว ไม่ต้องกังวลอะไรมาก ทีนี้สนับสนุนเนี่ย หลวงพ่อก็จะให้ ตอนเช้าก็จะมีข้าวยาคูมีน้ำยาคู หมายความว่าสวดมนต์เสร็จแล้วก็ฉันข้าวยาคู ฉันข้าวยาคูเสร็จแล้วก็ออกบิณฑบาต ออกบิณฑบาตเสร็จแล้วก็มาฉัน ฉันเสร็จแล้วก็เข้างานเก้าโมง ไปเลิกเอาบ่ายสามโมง บ่ายสามโมงก็ฉันน้ำปานะ บ่ายสี่โมงก็ กวาดวัด บ่ายห้าโมงก็สรงน้ำ ค่ำลงไปก็ ต่างคนต่างเข้ากุฏิ พิจารณาความเกิดความดับ รุ่งขึ้นก็ทำอย่างนั้นอีก เมื่อเป็นเช่นนั้นหลักสูตร หรือว่า กิริยาการทำหรือว่า เราได้สร้างหลักสูตรกิริยาธรรมอย่างนี้ขึ้นมาแล้ว ผู้ที่ทำตาม ผลมันก็เกิดออกมา ทีนี้ผลเกิดออกมาแล้ว ไม่ใช่ว่าพระได้อย่างเดียว เพราะว่าตอนสุดท้าย ที่เวลาทำสมาธิเสร็จหรือว่า เวลาสวดมนต์เสร็จหลวงพ่อก็จะสวดว่า สัพเพสัตตาสทาโหนตุอเวราสุขชีวิโน ขอให้ มีความสุข สุขชีวิโน ขอให้ท่านทั้งหลายจงอย่าได้มีเวรต่อกันและกัน จงดำรงชีพอยู่ด้วยความสุขทุกเมื่อเถิดกตังปุญญังพลังไมหังสเพภาคีภวันตุเต บุญกุศลสิ่งใด ที่พวกเราได้กระทำไปแล้ว ขอให้ทุกคน มีส่วนที่จะได้รับบุญกุศลเหล่านั้นด้วยกันหมด ทุกคนเถิด หลวงพ่อก็จะชวนพระพูดอย่างนี้ทุกวัน โยมก็ได้พระก็ได้ตกลงก็ เอ่อ เอ่อเป็นงานที่เรียกว่า เจริญทำให้พระพุทธศาสนามั่นคงต่อไป สวัสดี